SanrkTank Thailand ซีซั่น 3
Presented by น้ำดื่มสิงห์ กรมทรัพย์สินทางปัญญา แบรนด์แซมโซไนท์ Bitkub Believe and Beyond
และนี่คือ 5 ฉลามนักลงทุนในสัปดาห์นี้ Shark กฤษศรีชวลา Shark หมูณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์ Shark เต้ภูริศพิรมภักดี Shark จิงชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ และ Shark ประพลประพลมิลินทจินดา SanrkTank Thailand ซีซั่น 3 วันนี้ พบกับสุดยอดข้อเสนอที่ Shark ต้องแย่งกัน
ผมขอ 35% แล้วกัน
10 ล้านบาท 30% ครับผม
จะจอยกับคุณหมูนะ
ครับผม
10 ล้านที่ 25% ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
นี่เป็น super deal นะ น้อยมากที่จะมีอย่างนี้ในรายการ Shark Tank
โอเค เปลี่ยนใจแล้ว
และหลากหลายธุรกิจที่รอให้ Shark ขย้ำ
กำไรเท่ากับปี10 ล้านก็ PE 20 เท่า
อ๋อแสดงว่าเปิดทุกแห่งกำไรแน่นอน
คุณไม่ได้เห็นมูลค่าของเราไงแค่เห็นว่าเอ้ยต้องการเงิน
ผู้ประกอบการรายสุดท้ายเป็นเจ้าของธุรกิจกล้วยปิ้งด้วยหินภูเขาไฟ และกล้วยแปรรูปจากเชียงราย
สวัสดีครับผมประกรณ์ครับกล้วยปิ้งลิงสำราญเชียงรายครับ
สวัสดีครับ
ผมชัดชัยอนามานะครับจากกล้วยปิ้งลิงสำราญครับ ผมเนี่ยเปิดร้านขายกล้วยปิ้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่ปี 2559 จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมาจากกล้วยของเกษตรกร จุดเด่นของผมเองเนี่ยคือเรามีองค์ความรู้นะครับด้านการปิ้งกล้วย การปลูกกล้วยจึงทำให้กล้วยที่ออกมาทุกลูกเนี่ยมันมีความอร่อยเหมือนกันหมด เราพัฒนาสูตรน้ำจิ้มนะครับให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนตัวน้ำตาลเนี่ยเราใช้น้ำตาลในท้องถิ่นจะมีความหอมพิเศษ จึงทำให้กล้วยที่ออกมาเนี่ยรสชาติดีเมื่อคู่กับน้ำจิ้มแล้วน้ำจิ้มมีความหอมนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวปัจจุบันนะครับเรามีทั้งหมด 15 สาขา จะแบ่งเป็นของบริษัท 2 สาขาของลูกค้าแฟรนไชส์ 13 สาขายอดขายก็ 3 ล้านบาทต่อปี เรามาวันนี้นะครับเราต้องการเงิน 1 ล้านบาทนะครับแลกกับหุ้นส่วน 20% ครับ
เราต้องการมา renovate ร้านใหม่ให้มีความทันสมัยเพื่อจะกระจายสินค้าอีกอันหนึ่งคือมีการออกแบบร่วมกับมอแม่ฟ้าหลวงเราจะออกแบบแปลนมาเป็น Banana Ago อีกอันหนึ่งที่จะออกมาเป็นของผลิตภัณฑ์กล้วยแปรรูปในรูปแบบต่างๆให้ตอบสนองในการที่จะดึงกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาบริโภคของกินไทยๆ
ระบบแฟรนไชส์เรานับยอดขายยังไงฮะ
จะขายเป็นวัตถุดิบครับก็คือหลักๆผมจะมีน้ำจิ้มที่ขายนะครับนอกจากกล้วยปิ้งแล้วจะมีตัวมันทิพย์นะครับเป็นขายส่ง
แฟรนไชส์ขายยังไงครับอยากทราบ
แฟรนไชส์ของผมจะมีเป็นชุดอย่างนี้นะครับชุดนี้ราคา 16,900 บาทคือกำไรมันไม่ได้เยอะครับเพราะเราอยากจะให้เหมือนกับสร้างอาชีพมากกว่าครับ
แฟรนไชส์นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ย่างเข้าปีที่6ครับ
เราขายแฟรนไชส์เพิ่มได้เรื่อยๆไหมครับ
เพิ่งเปิดไปนะ
ช่วงนี้มี
เพิ่งเปิดไปหน้ามอพะเยา
ครับ
ครับ
ล่าสุด
อันนี้คือภาคเหนือเป็นหลักใช่ไหมฮะ
เชียงรายเป็นหลักนะครับแล้วก็มีที่กรุงเทพสมุทรปราการ
แล้วตั้งเป้ามาอยากได้กี่แฟรนไชส์ปีนี้ปีหน้า
ความเป็นไปได้เนี่ยน่าจะ100สาขาได้โดยที่เราคิดว่าอย่างนี้ครับเราจะลุยที่กรุงเทพเป็นหลักเพราะตลาดใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ
แล้วถ้างั้นจะส่งมาละของยังไงคะ
เราจะให้องค์ความรู้กับเจ้าของคนที่ซื้อแฟรนไชส์เราเลยถ้าเขาได้ต้นทุนที่ถูกกว่าเราจะสอนวิธีการเลือกอะไรทุกอย่างให้เขาเลยแต่ถ้าเขาจะซื้อจากเราเราก็ยินดีเพราะว่าเรามีการลงทุนในส่วนที่เป็นสวนกล้วยแล้วก็มีเกษตรกรในเชียงรายที่เป็นซัพพลายเออร์ให้เราอยู่แล้วจำนวนหนึ่งถือเป็นการสร้างงานให้กับในชุมชนเราต้องการจะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันให้เกษตรกรนะครับมีรายได้ให้เรียนรู้วิธีการว่าจะแปรรูปกล้วยยังไงนะครับไม่ใช่ขายวัตถุดิบเพียงเดียว
13 รายที่ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ยเราเคยไปตามดูไหมเขาขายคนหนึ่งเนี่ยเขายอดขายเขาประมาณเท่าไหร่ยังไง
ตามดูครับที่เกิดในเชียงรายใช่ไหมครับก็จะเป็นต่างอำเภอถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ประมาณวันละ 1,500 2,000 ถึง 3,000
ซึ่งมันก็ฟังดูเหมือนจะมีกำไรดี
กำไรถือว่าดีครับ
ซึ่งอันนี้คือวางขายแล้ว
ยังครับอันนี้เป็นว่าที่เราจะต้องมาได้รับ
รอเงินจาก Shark ก่อน
ใช่ครับ
แต่มีที่ผลิตแล้วก็คือถ้าเงินอัดไปปุ๊บก็คือทำขายได้เลย
แต่ทำได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ
ขอดูได้ไหมคะนี่คุณบอกว่าเสร็จแล้วพร้อมขายแบบหน้าตานี้เลยใช่ไหมรสชาตินี้แล้วใช่ไหมคะคือถ้าใช่ก็จะชิมถ้าไม่ใช่ก็ไม่ชิมแล้ว
ชิมได้ครับอยู่มากี่วันแล้วข้างใน
อยากจะทราบว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนครับก่อนที่มันจะแบบเปลี่ยนรสชาตินะฮะ
ที่เราทำไว้ประมาณ6เดือนครับ
6เดือน
ถึง1ปีครับ
ขายเท่าไหร่คะ
ขายไม่แพงครับประมาณ 25-30 บาทครับ
ช็อปต้นแบบคุณเป็นร้านหรือคุณเป็น
ร้านครับ
เป็นร้านครับเป็นร้านคือเป็นร้านดั้งเดิมของผมเองเนี่ย
คุณก็จะไป renovate ร้านแต่ว่าตัว
ใช่
kiosk แฟรนไชส์ที่ได้ก็ยังแบบนี้นะหน้าตานี้
ใช่ครับ
16,900 บาทรวม
ชุดนี้
รวมชุดนี้หมด
ใช่ครับ
ใช้อะไรปิ้งดูได้ไหม
เชื้อเพลิงอ่ะเป็นตัวแก๊สครับแต่ว่า
นี่ฮะ
เชื้อเพลิงนะครับ
หินภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟมาปิ้งนี่แหละไม่ได้พูดเลยเนี่ย
หินภูเขาไฟ
มันทำให้ตัว texture ของกล้วยนะครับมันมีความชุ่มชื้น
ใช้ความร้อนจากแผ่นเหล็ก
เอามาจากไหนหินลาวาเนี่ย
อันนี้ของอินโดครับอาจารย์ครับ
เห็นไหมอินโดนำเข้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้ไม่ได้พูดนี่คือหลักของมันเลย
ครับ
คุณไม่พูดแต่ปิ้งปิ้งกล้วยกล้วยอะไร
<laughs>
คอนเซปต์คือหินลาวาเนี่ยทำให้อุณหภูมิมันมั่นคงจากแก๊สที่ขึ้นมาเวลาปิ้งเนี่ยมันสุกเสมอกันถึงข้างใน
ครับไอตัวนี้ครับใช้ได้เกือบปีเพราะว่าเวลาใช้ไปครับมันค่อยๆเรียกเป็นขี้เถ้าไปทีละนิดทีละนิดนี่ครับเป็นผง
ซื้ออย่างเงี้ยราคาคืนทุนก็ดูดีเนี่ยเราขายมา3ปีทำไมถึงขายไปแค่13สาขาเองครับผม
เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่เก่งเรื่องการตลาดพูดตรงๆนะฮะในการทำเข้าถึงคนที่สนใจทำธุรกิจจริงๆตลาดที่เรามองไว้นะครับเรามีการ discuss กันว่าตลาดเนี้ยเราน่าจะเข้า convenience store เข้าท็อปเข้าเซเว่นอะไรอื่นๆได้ซึ่งตรงนั้นน่ะเรายังไม่กล้าไปเจรจาถ้าเราไปเจรจาสมมติว่าเซเว่นลงทุก500สาขา1,000สาขาสาขาละอาทิตย์หนึ่ง100ซอง200ซอง
ต้องใช้
เงินทุนเราจะไม่มี
เข้าใจละ
ช่วย
แนะนำหน่อยได้ไหมไอ้ตัวสินค้าเนี่ยคือถ้ายังขายไม่ดีเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้มีคนที่รู้จักเยอะอย่าเพิ่งเอาเข้าคือต้องเป็น product ที่แบบคนรู้จักเยอะในระดับหนึ่งแล้ว
ถูกต้อง
มันต้องเสียค่าการตลาดค่าอะไรเยอะแยะมากเลยซึ่งอันเนี้ยผมช่วยได้อย่างน้อยเนี่ยไปที่สิงห์พาร์คเชียงรายผมไม่คิดค่า GP คุณเอาไปขายได้
ครับ
แต่ว่าผมคงไม่ได้มีเวลาที่จะมาช่วยดูตรงนี้ผมขอผ่านก่อน
branding การปรับหน้าตาโลโก้จริงๆไอ้ตัวหลังเนี่ย branding ใช้ได้แล้ว
ดูดีกว่าเยอะเลยนะ
แต่ตัวนี้อาจจะต้องไปปรับหน่อย
ครับ
นะแต่ยังไงผม offer ให้ล้านหนึ่ง 25%
ครับ
เท่ากับว่าเวลาคุณเอามาขายของผมเนี่ยขายฟรีเนี่ย
ใช่ คือมีส่วนนะที่คุณแสดง
นี่คุณต้องเปลี่ยนใหม่เป็นลิงได้แก้ว
ครับ
อันดับที่หนึ่งคือถ่านลาวาเนี่ย
ถ่านลาวา
คนอื่นยังไม่รู้นะยังไม่มีนะ
ครับ
แก้วลูกที่สองมันหวาน
มันหวาน
ครับ
ปลูกที่ไหนรู้ไหม
เชียงรายครับ
ปลูกเชียงรายปลูกที่อื่นได้ไหม
ได้ครับแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
ไหมรสชาติไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ
นี่แหละคือแหล่งถิ่นกำเนิดของมันคือเชียงราย
ครับ
แก้วลูกที่สามคือกล้วยเมื่อกี้เนี่ยชื่อกล้วยอะไรนะ
กล้วยมะลิอ่องครับ
กล้วยมะลิอ่อนปลูกที่ไหน
ปลูกเชียงรายครับยังไงนะ
โอเคเปลี่ยนใจละ เอาก็ได้ ฟังอาจารย์แล้ว
เอาไงเอาไง
เอาเท่ากิจอ่ะ1 ล้านบาท 25% ครับผมเปลี่ยนใจละ
เดี๋ยวอธิบายต่ออาจจะเป็น2 ล้านก็ได้
ครับ
คืออย่างนี้คุณเนี่ยโตได้เยอะเลยนะเพราะว่าจุดแข็งของคุณมันมีอยู่ในเขาเรียกท้องถิ่น
ครับ
ถิ่นกำเนิดคือเชียงราย
ครับ
คุณเอาจุดแข็งมาใช้แล้วมาเป็นแบรนด์เป็นลิงได้แก้ว
ครับ
ส่วนของแฟรนไชส์เนี่ยคุณต้องคิดธุรกิจให้เขาใส่มือแล้วเขาจะได้ return กลับมายังไงเลี้ยงครอบครัวอย่างไรคุณก็ได้ขายของได้แต่ไอ้ถ่านลาวาเนี่ยทีเด็ดเห็นไหมคนอื่นขายไม่ได้เปิดทั่วกรุงเทพได้เพราะว่ามี3ชิ้นนี้ขายที่ไหนก็ได้นะผมก็ให้เขาแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับก็ขอให้รวยๆแล้วกัน
ขอบพระคุณมากเลยครับ
แล้วตกลงอาจารย์
offer หรือเปล่า
ยังไงแล้วยังไง
ฟังตั้งนานลุ้นแทน
อาจารย์ทำอะไรครับตกลง
สองท่านพอแล้ว เพราะว่าคนละล้านก็คุณก็ท่วมแล้ว
ครับ
นะ
เฮ้ยก็ไม่ได้คนละล้าน
เสนอเท่ากัน
25% คุณไปทำการผมเป็น master franchise ให้แล้วกัน
มันเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเราอ่ะเชียงรายอ่ะแล้วก็ถ้าสมมติมันมีคนมาช่วยพัฒนาให้ที่ของเรามันมีมูลค่าเพิ่มได้ให้เกษตรกรมีงานทำให้จังหวัดเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ผมให้1 ล้านบาท 20% ตามที่คุณขอครับ ผมคิดว่าเราจะมาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ด้วยกัน
ครับขอบพระคุณสูงสุดในน้ำใจครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนของทางนี้ก็คงเพลินไม่ได้มีไทยสมิตปาร์คเชียงรายก็เลย ผ่านนะคะ
ครับ
ตอนนี้ผมว่าคุณมี shark ที่เหมาะสมกับคุณนะครับอยู่ที่เชียงรายแล้ว offer สิ่งที่ช่วยผมเองเนี่ยคง
อย่าเพิ่งดีกินด้วยกินด้วย
ครับสองท่านแล้วนะครับที่เสนอแล้วก็คิดว่าคุณมีคนช่วยได้แน่ๆนะครับงั้นผมก็ขอผ่านไปก่อนนะครับดีลนี้ขอบคุณครับผม
กล้วยปิ้งลิงสำราญกำลังเป็นที่สนใจอย่างมากกับ Shark เต้ที่เสนอเงินลงทุน1 ล้านบาทแลกกับหุ้น 20% และ Shark กฤษเสนอเงิน1 ล้านบาทแลกกับหุ้น 25% ต้องตัดสินใจแล้วครับ
ผม รับข้อเสนอ Shark เต้ครับ
โอเค ทำอะไรด้วยกันครับสู้ๆครับสู้ๆ
เรียบร้อยแล้ว
ลิงได้แก้ว
ได้แล้ว เราอยากจะให้ Shark เนี่ยนะครับเห็นสิ่งที่เราทำนะครับเห็นประโยชน์ของหมู่บ้านเรานะครับแล้วก็เห็นกล้วยของเราเพื่อที่จะสร้างประโยชน์และรายได้กับชาวบ้านของพวกเราครับ
เฮ้ยแต่กล้วยนี่อร่อย
เฮ้ยแต่มันอร่อยอร่อยอร่อยอยู่
ก็อันนี้สวยดีไปวางที่ร้านได้
ตอนแรกผมเห็นว่าไม่เอาแล้วก็เลยเสนอ
ยินดีด้วยนะคะกับกล้วยปิ้งลิงสำราญที่ได้ Shark เต้มาปิดดีลได้สำเร็จธุรกิจยุคใหม่นั้นนอกจากจะต้องเข้าใจตลาดหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาสินค้าและบริการให้มีประสิทธิภาพมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเชื่อมั่นว่าหากธุรกิจใดก็ตามที่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องฉับไวจะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนแน่นอนค่ะ